ยิ่งกว่าร้านอาหารก็บ้านผมวันนี้เป็นวันของใบเหลียงครับ
หวานมากินเลย
เพราะว่าเราได้ใบเหลียงนะครับมาจากภาคใต้จากเพื่อนเองฮะ
เด็กเข้าตู้เย็นไว้เนี่ย
ให้มาเยอะมากโอเค
เด็ดมาจากต้นเลย นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีปลาเค็มฮะ
อันนี้ไข่มะนาวด้วย
ของทนายแก้ว
อันนี้หมู
ส่งมาให้ด้วยนะครับ
คลุกกับปลาเค็ม
เอาละฮะเมนูอื่นๆอีกเยอะมากๆมีอะไรบ้างไปดูกันเลย เพราะเวลากินแล้วเนี่ยหน้าตาก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ
นี่ฮะวันนี้เรามีใบเหลียงผัดไข่นะครับนี่ ซึ่งใบเหลียงเนี่ยมาจากนครศรีธรรมราชเพื่อนแคนเองชื่อฝันนะครับเดี๋ยวให้ดูเขาถ่ายคลิปตอนเขาเก็บใบเหลียงจากต้นมาให้ด้วย
นี่ฮะคือฝันเนี่ยก็เป็นเพื่อนของแคนตอนมหาลัยนะครับแล้วก็ตัดสินใจที่ไปลุยธุรกิจก็คือทำสวนต่อที่บ้านเลยฮะมีพืชผลเกี่ยวกับภาคใต้เยอะมากๆโดยเฉพาะใบเหลียงที่คุณพ่อถึงขั้นชมเลยว่าเป็นใบเหลียงที่แบบเฮ้ยมันดีมากเลยนะครับอันนี้พี่สาวของฝันก็ช่วยด้วยนะฮะ thank you มากนะครับ มาเดี๋ยวพาไปกินกัน
อ๋อใบเหลียงสวยมากเลยอ่ะ
ใบเหลียงสวยไหม
สวยสวย
จริงๆเดี๋ยวเผื่อเขา
สวยเหมือนฝันเลยน่ารักน่ารักน่ารัก
เหมือนเขาเตรียมเผื่อทำขายเนาะ
เออ
ขายส่งเนี่ยเนาะ
ทำมาตรฐานเลยอ่ะสวยไม่ใบเหลียงสวย
เนี่ยใบเหลียงสวยมาก
แล้วส่งมาเยอะมากทำแกะใส่ถุงไว้เก็บอีกเนี่ย
โอ้โห นี่คือที่ฝันทำส่งมา
นี่ยังอีก3 ถุงเนี่ยเด็ก
โอ้
เข้าตู้เย็นไว้เนี่ย
ให้มาเยอะมากโอเค
แล้ววันนี้ทำกิน2อย่างนะสองอันเลย
ว้าวใบเหลียงผัดไข่
ไอชายอยากกินไปพี่อยากกินด้วย
คลุก
พ่อคนเลยปะเนี่ยคนเลยใช่ไหม
คนเลยคลุกไปเลย
นี่ฮะ
คลุกไปเรื่อยๆระวังกระทะปิว กระทะหนัก
ให้มันค่อยๆสุกไปเรื่อยๆนะคะ
พอปรุงเสร็จแล้วนะเดี๋ยวกินได้เลยแม่อาจารย์สีสวยมาใบนึงใส่ใบเหลียง
อันสีสวย
แม่อาจารย์ในโน่นนะ ให้แกชิมเองดีกว่า
ฝีมือผัดพี่แคน ให้พ่อปรุง
จะได้ยัง
อร่อย
นี่อย่างนี้เหรอ
อืม
หวานมากินเลย หวานบอกกินจนเบื่อแล้ว
ฝันบอกมีเต็มบ้านเลยมะเหลียง
ขวัญปลูกเองหรือเปล่าเนี่ย
ปลูกเองอ่ะ
เหรอตอนแรกสวยดี
อยากกินใบเหลียงใช่ไหมคะ
อยากกินใบเหลียง
วันนี้วันของใบเหลียง
แล้วเมื่อไหร่จะเป็นวันของใบชา
โอ้
มีไข่ด้วยนะเนี่ย
วัตถุดิบที่ขาดไม่ได้ของบ้าน
ฮะ
มีไข่ด้วยเดี๋ยว
นี้
มีไข่ด้วย
พอลงไปแล้วมันจะเหลืองเลยเนี่ย
จริงว่าอันนี้มันยังเขียวๆอยู่
เนี่ยตอนเขียว เดี๋ยวพอสุกจะเหลืองสวย
โอเค
น้ำพริกหยำน้ำพริกโจรน่ะ
อ๋อน้ำพริกโจรนะ
เดี๋ยวให้เขาทำนี่
นี่คือเครื่องของน้ำพริกโจร
นั่นน่ะเดี๋ยวเอาน้ำ
วันนี้คุณป้ามาด้วยครับ ทักทายโซเชียลหน่อยที่ทำเป็นปะ <laughs> นี่วันนี้มีสตรอเบอรี่นะครับ ป้าบอกว่าถ้าเกิดที่ใต้เนี่ยโลละ100เอง
อร่อยไหม
อร่อย
นี่คุณแม่บอกอร่อย
เนื้อ
แม่บอกอร่อยแล้ว
สองอย่างเนื้อสองอย่างรวมกัน
ไหนพะแนงอะไรพะแนงอะไรนะ
ขวัญ
พะแนงเนื้อน่องลายกับเนื้อสันไม่ใช่เนื้อสัน
กับ เนื้อ
เนื้ออะไรยังไม่รู้อ่ะ
เออเนื้อนึกไม่ออกเนื้ออะไร หนู
นี่พะแนงสวยมากดูสิ
อืมดี
มีกุ้งแห้งมี ยอดมะพร้าวเหรอเฮ้ยมีหัวไชดาวเอ้ยยอดอะไรน่ะ
ยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าว
แล้วก็มีสตอด้วย
กำลังจะบอกว่าหน่อไม้
เออ อ๋อ
ยังไม่ร้อนมาก รสชาติหวานเค็ม
วันน้ำมะพร้าว
เหมือนน้ำมะพร้าวเลย
<laughs>
ผัดก็ผัดต้มก็ต้มเหรอ เดี๋ยวก็มาที่ใส่กุ้ง
ใส่กุ้งใส่สตอใส่ยอดมะพร้าว
เออใส่ทุกอย่าง นี่คือหนึ่งเมนูครับก็คือปลาเค็มพรีเมียมเป็นปลากุเลาจากทนายแก้วครับ ทนายแก้วส่งมาให้เคยกินปลากุเลาไหมครับ พี่ก็ไม่เคย <laughs> เดี๋ยวกินวันนี้แหละ
ปลากุเรา
ปลากุเลาไปรู้จักไหมครับ
รู้จัก
เหรอนี่ฮะขอบคุณทางพี่แก้วนะครับทนายแก้วฮะส่งมาให้นะฮะเพราะว่าภรรยาทนายแก้วเป็นแฟนคลับคุณพ่อนะครับกลิ่นเนี่ยบอกเลยว่าเค็ม
เดี๋ยวต้องแหวกหนังออก
<laughs> เดี๋ยวรอพ่อเขาทำให้ดูว่าแบบบีบมะนาวกิน
อันนี้หมูคลุกกับปลากุเลาเค็ม
ปลาเค็มเหรออ๋อเหรอก็เป็นหมูปลาเค็ม
แล้วก็ปรุงรส
โอ้โห
ว้าโอ้ยระวังมือนะคะ
อ๋ออันนี้ทำเป็นแบนได้
แม่ทำแบบหมูแบนแบนมาก
ตะหลิวจ้ะ
พ่อกดอีกกัน
ต้องแบนให้พอต้องแบนอีก
แบนไม่พอ
<laughs> โอ้
แคนนี่แม่หุงให้แคนโดยเฉพาะเลย
กระทะมันดีมากเลยนะคะ
โอ้ยขอบคุณครับโอ้ยถูกใจ
กระทะมันแบบไม่ติดเลยอ่ะ
กระทะ
กระทะมันดีมากเลยนะ
กระทะไม่ติดเลย
โอ้ อืม
ตักได้แล้วเนี่ย
อุ้ยหมู น่ากินมาก นี่ครับโอ้
ยอดมะพร้าวใหม่ๆอ่อนๆสตอก็ไม่อ่อนพอดี
น่ากินมากเลย
นี่ฮะวิถี chef's table
กิน
หนังมันเหนียวหน่อยนึง
อืม
บีบมะนาว
อ่า
อันนี้ก็บีบมะนาวด้วยกัน
อ่า
อันนี้หมู คลุกกับปลาเค็มทอด
อ่า
อันนี้ปลาเค็มเพียวๆ
ครับ
อ้าวเนี่ยเปรี้ยวหมดเลยเนี่ยแล้วถ้าอยากกินเพียวๆนี่มะนาวอันนี้นี่มะนาว
ทำเอามาคลุกในจานเองเนี่ย
ใช่
อันนี้อะไรอ่ะ
หัวกุ้ง
กุ้ งที่เราจะมาทำไง
อ๋อ ครับผมโอ
น้ำพริก้โจรไง
กับเนื้อโอ้
น้ำพริกโจรไง
อ่านเลยจ้ะ
นี่น้ำส้มหัวกุ้งเอามาใส่นี่
ครับ เฮ้ยเจ๋งว่ะอันนี้ เป็นสูตรแบบ
บีบมะนาวก่อนลูก
อื้อหือ
เผื่อเปรี้ยว
อ่ะได้วิธี
นี่มีมะม่วงเบาด้วยนะ
ใช่ไม่ใช่เห็นแล้ว
แล้วมะม่วงธรรมดามะม่วงเปรี้ยวธรรมดากับมะม่วงเบา
<laughs>
คลุกเลย
เขาบอกว่าต้องบี้บี้ด้วย
ใบชาต้องกินหมดแน่เลย
<laughs>
นี่ฮะอันนี้เขาเรียกว่าน้ำพริกโจร ก็คือใส่รวมเลยฮะ
มันเละๆเลย ให้กะปิมันละลายนี่
<laughs>
แล้วเวลากินก็ได้อะ
โอ้ว้าว อู้ว้าวโอเค
เสร็จแล้วกินได้แล้วเนี่ยกินได้แล้วโอเค
โอเคครับมาแล้วฮะวันนี้เป็นวันที่มีใบเหลียงเยอะมากแล้วก็
เป็นวันที่ อะไรนะได้รับการสนับสนุนมาจาก
อะไรนะ ได้รับใบเหลียง ใช่ใบเหลียงจากเพื่อนแคนชื่อว่าฝันนะครับทำแบบสวนเกษตรนะฮะอยู่ที่นครศรีธรรมราชแล้วเขาก็ทำใบเหลียงด้วย นี่แบบเก็บมาจากต้นเลย อ่ะเดี๋ยวลองกินใบเหลียงก่อนเนาะ ให้เหลียงสุดเนี่ยมันต้องน่าจะหวานมากเลยนะคิดว่า น่าจะหวาน อ่ะนี่ฮะใบเหลียงนี่ไปเลย เป็นใบเหลียงที่หวานอร่อยมากเลย
อืม ใบใหญ่ถ้าใบเล็กๆจะขม
เอาเหรอป้าบอกใบใหญ่ไม่ขม
เอาเหรอ
อ่ะอันนี้ประมาณไหนดีนะ
<laughs> ปลาช้อนนะพอแล้ว
ประมาณนี้
เออพริก1 เม็ดหอมด้วยครบทุกเลยนั่นแหละ เออ
<laughs> หล่นหมดเลย
หล่นหมดเลยอ่ะ โอเคลองดูนะ
ข้าวมันร่วนนะ
ข้าวมันร่วนข้าวมันร่วน
เปรี้ยว
น่ากิน
อร่อย
ปลา
อ๋อ
จำชื่อไม่ได้นะปลา
ปลากุเลา อันนี้เป็นหมูปลาเค็มก็คือหมูปลากุเลา
เดี๋ยวไม่มือคุณลองมือ
วันนี้อาหารอร่อยมาก
บอกเสียงมันกันเลย
อ่ะนี่ครับ
มันเป็นเสี้ยน
ต้มกะทิ
มันเป็นเสี้ยน
ใบเหลียงอีกแล้ว
ใบเหลียงนะฮะแล้วก็มีกุ้งด้วยนะกุ้งแห้ง
แล้วก็มียอดมะพร้าวอ่อน แล้วก็มี
เอาพันนี้ก็พอแล้วเบียร์เล่น
สตอด้วย
ไหนสตอนี่สตอกุ้งแห้ง นี่ มานี่และเราจะกินกับน้ำพริกโจรครับต้องเอาเนื้อกุ้งไปด้วยเนาะ
มีทั้งกุ้งทั้งนั้น
จะรอดไหมเนี่ยแค่เนี่ย
กุ้งในกุ้ง
อ่ะโอเค คำนี้ ปกติไม่เคยกินพริกเยอะขนาดนี้เนี่ย
ให้เขาถ่ายกันหน่อย
ฟินมากๆจริงๆ ไปเช้าชอบทุกอันให้เลยอ้าวปิดท้ายด้วยพะแนงครับจริงพะแนงอยู่นอกสายตาเลยเนี่ยเจอนั้นไปเนี่ย <laughs> พะแนงเนื้อนี่น่าจะเป็นเนื้อสองเนื้อนะเนื้อน่องลายกับ เนื้อสันในครับ ลองกันหน่อยแต่พ่อเขาทำพะแนงอร่อยอยู่แล้ว
มันต้องแวะไม่แวะไม่ได้หรอก มันขับรถนานเกินแต่เด็กจริงๆเขาบอกว่าคนขับรถอะสัก2 ชั่วโมงหรือ3 ชั่วโมง
มื้อแบบนี้ครับ
พัก
อร่อยมาก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
กินให้หมด